ผมวิรัชศร ชาญเลขาบริรักษ์นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับมอบหมายนะครับ จากคุณบรรเจิดตั้งคารวคุณนะครับ ให้มาดูแล พื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่ซึ่งคุณบรรเจิดได้เล็งเห็นถึงศักยภาพในพื้นที่ ที่ เขาเรียกว่ายังมีโอกาสที่จะ พัฒนาแล้วก็ ตอบรับสิ่งต่างๆที่จะเป็นระเบียงเศรษฐกิจซึ่งจะนำมาถึงเศรษฐกิจในพื้นที่และก็กระตุ้นชุมชนได้อย่างดีนะครับ ก็คือ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยไปมาแล้วนะครับ หรือหลายๆท่านอาจจะเคยดูคลิปท่องเที่ยวหรือว่า คนแนะนำจากที่ต่างๆนะครับ ผมขอบอกเลยว่า เมืองเมืองนี้ เป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรดี สามารถที่จะชาร์จแบตเราได้นะครับ ถ้าเราอยู่ในเมืองหลวงแล้วเนี่ยทำงานเจอสภาพ สภาวะภูมิอากาศนะครับ ปัญหาต่างๆรุมเร้าจากการทำงานปัญหาเศรษฐกิจที่ผ่านมานะครับ ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ลองไป พักแล้วก็ถอดร่างถอดร่างความเป็นมนุษย์เมืองนะครับออกไปแล้วไปอยู่ตรงนั้นสัมผัสกับธรรมชาติเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้ชาร์จแบตไปในตัวแล้วก็กลับมาเต็มไปด้วยพลังแล้วก็แรงบันดาลใจที่จะกลับมาสู้กับปัญหาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณบรรเจิดเนี่ยผมต้องบอกว่าแกมีวิสัยทัศน์ที่ดีมากเพราะว่า แกได้เดินทางมีโอกาสเดินทางเนี่ยโอ้โหเยอะมากครับในอดีตที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูง เขาเรียกว่า หลายๆท่านเคยได้ยิน แบรนด์สีกัปตันไหมครับ สีกัปตันในเมืองไทยคุณบรรเจิดตั้งคารวะคุณเนี่ย เป็นผู้ก่อตั้งมาเลยนะครับหลายๆท่านอาจจะนึกว่าเป็นแบรนด์ของเมืองนอกนะครับนั่นแสดงว่าคุณบรรเจิดประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าทางบริษัทเนี่ยสามารถสร้างภาพลักษณ์ต่างๆของแบรนด์ Image ออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปร่วมบริหารงานกับสีกัปตันนะครับเราจึงรู้ว่า คุณภาพ สีทุกถังหรือว่าคุณภาพตั้งแต่คุณบรรเจิดทำโรงงานมาเนี่ย จะเน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักเพราะว่าคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ แล้วตอนนี้ ผมเชื่อว่า สิ่งที่คุณบรรเจิดได้เล็งไว้นะครับ กับพื้นที่อำเภอเชียงคานเนี่ย ผมเชื่อว่ามันตอบสนองกับคนในพื้นที่แน่นอนนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยมองข้ามนะครับ ผมบอกเลยว่า เชียงคานเนี่ย มีเสน่ห์ตรงไหนครับ เป็นเมืองบ้านไม้เก่าริมแม่น้ำโขงที่มีพื้นที่ยาวถึง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร นะครับ อาคารบ้านไม้เก่าเหล่านี้มันก็ได้ถูกอนุรักษ์ไว้นะครับ อย่างอาคารที่คุณบรรเจิดไปซื้อตรงถนนคนเดินเนี่ย ก็อายุเกือบร้อยปีนะครับ เป็นบ้านไม้นะครับ แล้วก็มีความคลาสสิก เวลาเราเข้าไปอยู่บ้านไม้มันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร จะทำให้ใจเราร่มๆ นึกออกไหมครับ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิ แล้วก็สามารถที่จะ create ผลงานหรือต่อสู้กับปัญหาต่างๆได้ ผมยกตัวอย่างนะครับ ในอดีตที่ผมเอ่อเคยรู้จักเมืองเชียงคานมาเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเมืองแห่งจักรยาน ทุกคนไปจะขี่จักรยานกันมันเหมือนได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กอะครับ มันเหมือนเราผ่านผ่านช่วงเวลาหนึ่งกลับไปแล้วก็ไปเจอ เอ่อของเก่าๆภาพความทรงจำในอดีตต่างๆ แต่ว่าการท่องเที่ยวในเชียงคานปัจจุบันเนี่ย เปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไปคือ ผมไปเห็นการมาท่องเที่ยวเชียงคานเนี่ยคือทุกคนอาจจะด้วยความเขาเรียกว่าอะไรอะ สภาวะ แวดล้อมหรือว่าการเดินทางก็แล้วแต่นะครับ มาถึงเชียงคานกันเย็น นะครับ แล้วก็เช้ามาเนี่ยออก ไม่มีโอกาสที่จะสัมผัสเมืองเหล่านั้นเลยนะครับ ผมอยากแนะนำว่าถ้าท่านได้ขี่จักรยานนะครับ ท่านจะได้สัมผัสเมือง คุณบรรเจิดก็ ไปลงทุนเขาเรียกว่าอะไรนะ แม่น้ำโขงริมแม่น้ำโขง จังหวัดเลยเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่แรกที่แม่น้ำโขงมาบรรจบประเทศไทยในภาคอีสาน นะครับ แล้วก็มีความสวยงามอุดมสมบูรณ์มาก คุณบรรเจิดเนี่ยได้มีแนวนโยบายที่จะทำเขาเรียกว่า เป็นเป็นเอ่อ เอ่อเป็นในลักษณะของ จะบอกว่ารีสอร์ท and สปามันก็ตกยุคไปแล้วนะครับ มันเป็นในลักษณะของที่พักอาศัย ที่สามารถจะกลมกลืนกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทัศนียภาพต่างๆ โดยหลักการออกแบบเนี่ยได้คำนึงถึง สภาพแวดล้อมเป็นหลักนะครับ ไม่ เราไม่รังแกเขา นะครับ เขาก็จะไม่รังแกเรา นะครับ อันนี้คือผมพูดถึงเรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตอนนี้โครงการอยู่ในช่วงของ process ของ ไอเดียนะครับ brainstorm แล้วก็หา reference แล้วก็ออกแบบครับ เอ่อโครงการนี้ผมต้องบอกว่าเนื่องจากเราไม่ได้ มุ่งเน้นที่จะใส่ในเรื่องของเทคโนโลยีหรือ ความเป็น modern หรือว่าวัสดุก่อสร้างคือต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากคุณบรรเจิดเนี่ยอยู่ในวงการวัสดุก่อสร้างมา ตั้งแต่แบบโอ้โหสร้างสีกัปตันมาเพราะนั้นเนี่ยคุณบรรเจิดจะรู้จักวัสดุก่อสร้างแทบทุกตัวเวลาไปไปดูงานต่างๆที่ต่างประเทศนะครับ คำสั่งแรกเลยก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ เป็นที่ยอมรับของ สภาวะ โลกร้อนสิ่งแวดล้อมนะครับเป็น Green Business อย่างแท้จริง
นี้แสดงว่ารูปเอ่อแนวสถาปัตยกรรมนี่จะเป็นสไตล์แบบ antique ไหม ปูนเปลือยอย่างนั้นไหม
มันมันมัน เอ่อตอนนี้มันได้รับการตอบรับแล้วก็เป็นที่นิยมมากกับหมู่ผมใช้คำว่าผู้มีฐานะและมีอันจะกินในภาคพื้นยุโรปนะครับแล้วก็อเมริกา ที่สร้างบ้านในอีกหนึ่งรูปแบบที่ อยู่กับธรรมชาติ ได้โดยไม่ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่ต้องตอกเสาไม่ต้องลงอะไรที่มันไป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 รบกวนในเรื่องของของ การก่อสร้างครับ ผมเชื่อว่า กลุ่มลูกค้าที่คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ณปัจจุบัน มีเยอะครับโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ แล้วโดยเฉพาะคนเอ่อผมต้องต้องต้องบอกก่อนว่าโลกเราเนี่ยมันก้าวไปเร็วมากผมบางทีผมก็ไม่ทันเหมือนกันก็คือในเรื่องของอ่าดิจิทัลในเรื่องของโลกแห่งดิจิทัลเพราะฉะนั้นระบบข้อมูลข่าวสารในการส่งและนำถึงเนี่ยมันรวดเร็วมากครับเพราะฉะนั้น กลุ่มลูกค้าถามว่าเป็นกลุ่มไหนถ้า สิ่งเหล่านี้มันถูกตอบรับและเป็นกระแสผมว่าเรามีลูกค้าทุกกลุ่มครับ โครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการที่ เขาเรียกว่า อืมเป็นการสร้างกระแส เพื่อที่จะ คนเนี่ย จะหาสถานที่ที่เขามีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นบ้านเขาเหมือนเป็นสิ่งที่เขาอยู่แล้วเขารู้สึกสบายคุ้นเคยไปแล้วรู้สึกว่าอืมดีจังเลยมีพลังสิ่งเหล่านี้ กลุ่มเหล่านี้ positioning และ target group ของเราเนี่ย แน่นอนครับมันก็คือผู้ที่แสวงหา พลังและธรรมชาติแล้วก็ต้องการพักผ่อนแล้วก็รีแลกซ์ ทำไมเราจะต้องเดินทางไปไกลถึง เอ่อนั่งเครื่องบินไปเป็นสิบชั่วโมงบางทีข้ามเป็นวันเพื่อที่จะไปสัมผัสกับธรรมชาติใน อีก ทวีปหนึ่งซึ่งจริงๆบ้านเราก็มีครับ จริงๆบ้านเราก็มีแล้วก็เอ่อเป็น wellness center เป็น wellness เอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไร เอ่อเป็น wellness station นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น vacation เป็นเอ่อ studycation นะครับ เขาสามารถมาทำงานในสถานที่นั้นได้ เขาสามารถมาเรียนในสถานที่นั้นได้ เขาสามารถมาใช้ชีวิตในสถานที่นั้นได้ มันเป็นการเอ่อผสมผสานรวมกันระหว่างภาคเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อร่างเนี่ยคนเราเนี่ยมีหลายร่างคือร่างอยากพักผ่อนร่างอยากทำงานใช่ไหมครับ เขาสามารถเอาสิ่งเหล่านั้นนะมาผนวกรวมกันในสถานที่ของเราได้
ตอนนี้เราวางกลุ่มลูกค้าไว้คาดว่าจะใช้เนี่ยกลุ่มลูกค้าต่างประเทศกี่เปอร์เซ็นต์ไทยกี่เปอร์เซ็นต์และต่างชาติที่มองไว้เนี่ยเอ่อเป็นโซนไหนกี่เปอร์เซ็นต์
จริงๆจริงๆคุณบรรเจิดเนี่ยอยากทำให้คนไทยครับ
อืม
ไม่ได้อยากทำให้ต่างชาติ เพราะว่าต่างชาติเขาเขามีทางเลือกเยอะแยะมากมาย ผมอยากทำอะไรดีๆให้คนไทยที่จ่ายเงินเท่ากันแต่ได้สิ่งที่ดีกว่า
แสดงว่าคุณบรรเจิดเนี่ยเขาเขามองเล็งเห็นการตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนไทยที่อยากพักผ่อนแล้วได้ความรู้สึกดีๆกลับไป
ผมเชื่อว่าคนที่ทำงานหนักเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าคนที่ทำงานหนักเป็นผู้บริหาร หรือคนที่ต้องการที่จะก้าวสู่เอ่อความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเขาก็ต้องการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวบ้างเป็นบางเวลา
แสดงว่าคุณบรรเจิดเนี่ยเขานอกจากมาสร้างที่นี่แล้วทราบว่าเขามีธุรกิจที่กรุงเทพอีก
เอ่อธุรกิจที่กรุงเทพเนี่ยมันก็จะเป็นธุรกิจต่อเนื่องกับตอนที่คุณบรรเจิดทำสี พอตอนที่คุณบรรเจิดทำสีกัปตันเนี่ยเราต้องมีการ entertain ลูกค้าครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ออกแบบเจ้าของโครงการนะครับ หรือว่าเราต้องจัดสัมมนา เพราะฉะนั้นเนี่ยการ entertain ลูกค้าและดูแลเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเกิดธุรกิจอีกหนึ่งตัวในกรุงเทพ ก็คือตั้งแต่นานมาแล้วนะครับก็จะมีธุรกิจโรงแรม โรงแรมคริสตัลนะครับ อยู่ตรงรัชดาซอยเจ็ด
เป็นเป็นแนว entertain entertain
ก็คือติดกับออฟฟิศสีกัปตันแหละครับ เพื่อเป็นการดูแล
อ๋อ
เพราะว่าอันดับแรกเลยเวลาเราจัดสัมมนาหรือจัดเอ่อเลี้ยงขอบคุณลูกค้า ลูกค้าจากต่างจังหวัดต้องมาครับ ลูกค้าทั่วประเทศเลยนะครับ dealer ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอยู่ภาคไหนก็ต้องมา เพราะฉะนั้นเราก็เลยสร้างโรงแรมเพื่อให้เป็นสถานที่พักเขาเวลาเขามากรุงเทพครับ อันนี้ตอบโจทย์แบบง่ายๆเลยนะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อที่จะไปหากลุ่มทัวร์หรือแย่งลูกค้า แต่ที่คุณบรรเจิดทำโรงแรมคริสตัลเนี่ยเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าต่างจังหวัด ครับ
โอเค
แล้วต่อมาอีกไม่นานนะครับ คุณบรรเจิดก็ได้ เริ่มทำโครงการที่เขาเรียกว่า เป็น Executive Club ก็คือ Black Caviar Executive Club นะครับ อยู่ตรงรัชดาเหมือนกันครับ เพราะว่า ธุรกิจที่คุณบรรเจิดทำเนี่ยมีหลายตัวนะครับ หลายหลายหลาย channel เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสถานที่ที่ไว้รองรับ entertain ลูกค้า เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย คือลูกค้ามาแล้วรู้สึกว่า ทิ้งตัวได้ปลอดภัยนะครับ เพราะเวลาเราไปที่อื่นบางทีเราก็กลัวเหมือนกันครับ พาลูกค้าไปไป entertain ที่อื่นถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างกลุ่มสถาปนิกเองนะครับ ผู้ออกแบบเจ้าของโครงการชาวต่างชาติที่เราเป็นเป็นคู่ค้ากันนะครับ แล้วก็ เเขาเรียกว่าอะไร เวลาจะจัดแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผู้ใหญ่ต่างๆ ก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยอุปถัมภ์กัปตันนะครับ เราก็จะมีการ entertain คุณบรรเจิดก็เลย ทุ่มงบมาสร้างสถานที่ entertain ที่ชื่อว่า Black Caviar Executive Club เอ่ออยู่รัชดาซอยเจ็ดนี่เองนะครับ ผมขอบอกเลยว่า Black Caviar Executive Club เนี่ย ผมใช้คำว่า ถ้าคุณได้มา คุณจะเปลี่ยน มุมมอง เปลี่ยนวิธีคิด กับ ธุรกิจกลางคืนและ entertainment เพราะของเราเนี่ย ดูแล้วเนี่ยมันสอดคล้องกับคำว่าสะอาดปลอดภัย แล้วก็ เป็นสถานที่ที่ปฏิบัติตามข้อบังคับของราชการทุกประการครับ